กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านนั่นที่เข้ามารับชมส่องน้องคำนำโศกพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮาก็สิออกเมื่อนาก่อนออกไป เพิ่นเลยสิไปอั่นเกลือไก่พ่อใหญ่จ่อยเนาะหลังจากเพิ่นก็ เพิ่นไปบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยบ้านไปบ้านหลังสีเขียว แม่ใหญ่เพิ่นบ่สบายแม่เฒ่านี่แหละ เพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็เลยแม่ใหญ่จื้นกับพ่อใหญ่จ่อยกับเพิ่นไปแต่เมื่อวานนี่ไปนอนอยู่พุ่น เฮาก็บ่ได้ไปเนาะเฮาก็ยากลูกน้อยเฮาก็เลยสิออกไปเกลือไก่ให้เพิ่น สิออกไปเกลือไก่เพิ่นให้จ่อยอยู่หน้า ออกเอางัวออกเลย บรรยากาศก็เริ่มโซยโซยเนาะ เฮาก็น้ำตาไหลน้ำเพิ่นเมื่อคืนนี้เห็นนั่น เพิ่นโพสต์รูปภาพลงหั้นเนาะเฮาก็เมื่อน่ะบ่ได้พี่น้องเฮาก็ยาก ยากเฮาเมื่อบ่ได้ยากลูกน้อยแล้วยังน้อยอยู่คันใหญ่สองสามเดือนก็อยากเอาเมื่ออยู่ นี่เพิ่นยัง อ่อนๆนี่ยังน้อยๆนี่เฮาก็เลยบ่ได้เมื่อ ให้เขาเอื้อยเพิ่นเมื่อ ก็พ่อใหญ่จ่อยแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็เมื่อแต่เมื่อวานนี้ เฮาก็เลยสิออกไปเกลือไก่ให้เพิ่นออกไปเกลือไก่ให้เพิ่นอยู่นา ข้าวก็เบิดแล้วข้าวเกี่ยวก็ยังแต่มัด หาให้เห็นพ้นตกลิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ข้าวเจ้าข้าวสวยนั่นแหละเนาะ อากาศก็หนาวเริ่มเย็นลงแต่ละมื้อ ด้วย ลมแห้งแห้ง อากาศหนาวเมื่อคืนนี้ห่มผ้ากะ คนน้อยก็มีแต่หนาวเพราะว่า เพิ่นเหี่ยวใส่ เหี่ยวเปียกแล้วก็ตื่นตัวเอง เพราะอากาศก็เย็นตอนกลางคืน ทีมงานเฮาก็เพิ่นสินอนได้ได้แหละเนาะ หายังยาย มาหายัง เส โอ้ย ขาวขาว
เนาะมีแต่โตสุดๆมาค่ะลูก
ตุ้ยบ่ หายังไง
โอ้ยไปเอาสมละโมงของชูให้ได้สมละโมงเอาโลดให้นอนในเพียง
โอ้ เออ ข้าเจ้าพวกทีมงานบ่าวตาย
เออ
เฮาพันเห็นเจ้าว่าเป้าเท้าพันน่ะก็ได้
เออ
เอาเท้าเงินไปแหละไปแหละเอาเท้าแบ่งให้ว่าพันน่ะก็ได้ พันเห็นกบน่ะสองมื้อแล้ว
กูก็ชื่อกบคืนนี่
กบน่ะ บ่เลขไทยเนาะ
เออเด็กไทย มือได้นะ
ป้าพี่น้องเอ้ยนี่นะเพิ่นเฮาคิดว่าเพิ่นได้เฮ็ด
หาเห็ดทำบ่ได้บ่
อืม เลขไทยบ่มื้อวันที่สิบสี่บ่
สี่โมง
เออ สิบห้าสิบหก เพิ่นเห็นกบสองมื้อแล้วค่ะน่ะหักว่าสิซื้ออยู่หัก
ลูก ลูกมึงบ่ได้ขี่หายบ่
กลางคืนนะคันเปียกนะให้ เพิ่นเหี่ยวเปียก อันนางกันนะเด้นางมีอะเด้บ่ได้หายบ่
ธรรมดา
เออ
อยากจังหายอ้าวอ้าว
คือการหายอยากจังหายอันนี้กะ
ลูกมึงแต่กี่อ้วนนะกูก็เลยมาเบิ่ง
เอออ้วนได้หากได้เดือนหนึ่งกับเดือนนี่สิบเท่าไรเดือนอยู่ไพ่อะนะ
อีแม่น ยังอีกหามือพอดีเต็มสามเดือน
โอ้
วันที่วันไหนวันที่สิบเก้าเลย
อ่า โอ้ พี่น้องเท่ากับมาหอดหน้าแล้วเนาะ เฮาสิไปเบิ่งทีมงานเฮาตื่นแล้วบ่เนาะ ทีมงานพอน้องบิวตื่นหรือยังเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเฮ้ยคือได้ยินเพิ่น เอิ้นมาใส่ได้ของใดนี่พี่น้อง เฮาสิมาเจอไก่พ่อใหญ่จ่อยน้องต้านอยู่เที่ยงอยู่บ่ น้องต้านบ่อยู่บ่ พี่น้องสุเพิ่นพากันตื่นแล้วเนาะ บ่หนาวบ่เมื่อคืนนี่โหคันห้องคักแน่เลย ข่าวเพิ่นอยู่ในไสเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง อากระตื่นแต่นอนพี่น้อง
<laughs> แม่นะก็ตื่นแต่นอนสิมาเกลือไก่ให้พ่อใหญ่จ่อยก่อน
เราไปบอกว่าเราไปว่า
แม่เพิ่นนอนอยู่พุ่น นอนอยู่บ้านโนนสูงบ่ เอาน้ำ
ไปก็บอกว่าเมื่อคืนนี่ยังไม่เห็นมาเลยจ้าเนี่ย
บ่เสะเบิ่งมา นี่ไก่เพิ่นค้างไว้เพิ่นย้านมันออกกินข้าวเพราะข้าวเฮายังเกี่ยวบ่เบิด ทีมงานเฮาก็เพิ่นหาก็ตื่น สิได้มัดขาวแล้วมื้อนี้ ให้มันกิน สิมาปล่อยงัวกันพี่น้องเอ้ย ไล่งัวออกกันพี่น้อง เขาก็เลยสิไล่ออกซะเนาะเขาก็เทินน่ะมาเกลือไก่แล้วก็เลยสิปล่อยซะ เพื่อพ่อใหญ่จ่อยมากก็อย่ามันสวย อย่ามันสาย อันนั้นพอน้องบิว ถ้าพอน้องบิวเพิ่นก็เริ่มสิไปเขาเมื่อบ้านเลยแหละ ก็เลยสิพาออกปล่อยออกพอบ่มีคนอยู่ <laughs> ออกไปเผือกเผือกเบิ้งเบิ้ง บักเผือก นี่บักเผือก <laughs> ตำลังหมู ออกไปออกไป <laughs> เคาะเคาะเคาะ <laughs> ยังเคาะเคาะอยู่ได้ค่ะสวยเลย ก็พอน้องบิวน่ะอยู่ทางเทียง <laughs> งัวยืนเบิ่ง <laughs> งัวยืนเบิ่งพอนะครับพอน้องบิวพี่น้องเอ้ย หัวหน้าได้ยืนเบิ่งทางหน้านะ <laughs> แม่น่ะนะหัวหน้าเพิ่นยืนเบิ่งสะเงิบอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ค่ำแล้วก็มาพี่น้องไปบ่ไกลดอกไปแถวข้างหน้าอ่าวนี่แหละ ไล่เพิ่นออกไป มันก็สวยแหละเนาะเขาก็สิได้เมื่อเบิ่งคนน้อยก่อนป้าคนน้อยไว้อยู่เฮือนบ่ แล้วเพิ่นให้ ให้ก็บ่จักไล่หยั่วคือว่าอะไรเนาะยังน้อยอยู่แม่ใหญ่จืดเพิ่นก็ว่าอยู่ บ่จักไล่หยั่วได้เพิ่นน่ะ ยังน้อยอยู่เพิ่นน่ะมันยังบ่เห็นหุ่ง ยังบ่เห็นผู้ใดเลยเพิ่นน่ะมันยังมึนตาบ่ได้เพิ่นน่ะมึนตาได้แต่มันบ่เห็นหุ่งเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ว่าพีชพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆพี่น้องบรรยากาศยามมื้อมื้อตอนเช้าๆพี่น้อง โอ้ยง่วงกับส้นกันสนั่นโอ้ยแถวดินผมใหญ่จ่อยถม มันส้นดินน่ะพ่อใหญ่จ่อยเฮ็ดทางไว้ อ้าว น้อง โอ้ว่าไผออกมาเนาะ น้องอันเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเว้ยเอ้ยสบายดีป่ะลุงโอ้ยอยากเตะคนเด้ เพิ่นสิไปใส่เนาะ น้องอันเอ้ยกับพ่อ โอ้เพิ่นไปเพียงหน้าลุงเพิ่น โอ้ยเบิ่งเบิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อใหญ่จ่อยมาเฮ็ดนี่งัวมาซนเบิดเลย เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พ่อใหญ่จ่อยมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งัวก็มาซนของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาสองข้างเลย เพิ่นเฮ็ดไว้บางคนนั่น ก็บ่ว่าบางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยร้านนั่นแหละ เฮ็ดสองคน สองคนกับหลานเพิ่น กับน้องตาลนำ ภาพพี่น้องเบิ่งตอนน่ะเขาเขียวงามสะอาดตาเนาะบางอัน ตรงมาใหญ่จ่อยตรงโอ้ยพี่น้องมาพิษอีกแล้ว ตรงมาใหญ่จืด เขียวตะกี้ตอนน่ะเขาเขียวเดี๋ยวนี้เห็นแต่เต้าเพื่องเรืองหมดเลยพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งหมดเลยต่อไปนี่กะ กบหาคุดกบคุดเขียดแล้วบัดนี้ คุดกับปูแต่ตรงไหนตรงหน้า เจ๊กหน่อยนี่กะกบเขียดพี่น้อง มันเขาหู พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรน้องคำก็ว่าผิดว่าถือก็ขอโทษน้ำลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำหน่อยเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อขอขอบคุณล่วงหน้าที่เขามาหับซุ่มน้องคำพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ